สบทวาจาเสภาดังคำกลอนพร้อมเสียงสละลงทุกตอนเสียงสละลงทุกตอน
จะนั่งน้องดังปราสาทเด็กแนว10 ร้อยพันแปดทฤษฎีนำมาซ่อนใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมใช้สเต็ป1 2มาที่ห้องแนะแนว
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฟางและรายการห้องแนะแนวกันอีกเช่นเคยค่ะ เวลาดีๆแบบนี้บ่าย2โมงครึ่งถึงบ่าย3โมงทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ รายการที่จะนำสาระและประโยชน์แนวคิดดีๆจากผู้ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอาชีพ มาเป็นแนวทางให้กับน้องๆได้ค้นพบตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าท้ายรายการของเรามีคำถามให้ร่วมสนุกชิงของรางวัลกันด้วยค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ
รายการห้องแนะแนวในวันนี้ พบกับดร.สิงห์อินทรชูโต สถาปนิกผู้นำความคิด eco design มาประยุกต์ใช้กับการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ พบกับเขาในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่ 2 เราจะพาไปดูโครงการดีๆสำหรับเยาวชน ไปดูกันกับโครงการอบรมพัฒนาการผลิตงานสื่อคุณธรรม จะเป็นยังไงชมกันในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษา เราจะพาไปดูการเรียนการสอนของคณะศิลปกรรม สาขา interior น้องๆคนไหนที่สงสัยเรื่องสาขานี้ห้ามพลาดไปติดตามชมกันครับ
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะนำเสนอแรงบันดาลใจของดร.สิงห์อินทรชูโตค่ะ ว่าเขาผู้นี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจอะไร ถึงนำเอาความคิดรีไซเคิลมาสร้างเป็นเม็ดเงิน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ค่ะ
ช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่
อะไรคือคำตอบตรงนั้นว่าทำไมของดีๆมันชอบอยู่ในหิ้งมันชอบอยู่ในชั้นวางหนังสือมันชอบอยู่ในแลบของเราแต่มันไม่เคยได้ใช้จริงเลยเพราะอะไร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็สนใจ ที่จะเรียนสถาปัตย์อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เข้ามหาวิทยาลัยวอชิงตันนะครับทางด้านสถาปัตย์
เอาเป็นว่าง่ายๆคือผมยังงงอยู่เลยอยู่พักใหญ่เลยว่าทำไมเด็กถึงได้ไม่รู้ ว่าเขาชอบอะไร
ครับ
คือผมเกิดมาผมก็ทราบว่าผมจะเรียนสถาปัตยกรรม
อืม
ผมไม่เคยเข้าใจคนที่บอกว่าไม่รู้จะเรียนอะไร จนกระทั่งผมเริ่มมาสอนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ครับ
ที่เริ่มได้ยินบ่อยขึ้นว่าเด็กไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วมาเรียนสถาปัตย์เนี่ยก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าหนูมาเรียนทำไม
มีอย่างนั้นด้วยนะครับ
เยอะแยะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า ถามว่าผมเริ่มที่จะ เรียนเลือกเรียนสถาปัตยกรรมเมื่อไหร่เนี่ยผมตอบไม่ได้จริงผมรู้สึกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วว่าจะเรียนสถาปัตยกรรมแล้วก็แค่นั้นไม่ได้คิดอะไรมาก
อืม ครับ ครับ
คือรู้แล้วว่าต้องเรียนฟิสิกส์ต้องเรียนเลข ไม่ต้องเรียน biology ไม่ต้องเรียนเคมีแต่ตอนหลังก็ต้องเรียนเพราะว่ามันไม่ต้อง
ครับ
พอเรียนต่างประเทศก็ต้องเรียน
ก็ผมคิดว่านะครับอันนี้ความคิดว่าบางคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองถนัดอย่างนี้แต่ ยังไงก็ต้องทางนี้แหละหรือบางคนอาจจะถนัดมากกว่าหนึ่งทาง ไม่ทางนั้นก็ทางนี้แต่มันก็มีกลุ่มหนึ่งอาจจะกลุ่มใหญ่ๆด้วยซ้ำไปนะครับว่าไม่รู้ว่าตัวเองถนัดยังไงอันนี้ก็รู้ว่าไม่ชอบอะไรแต่อาจจะไม่รู้ว่าถนัดอะไรก็มีกลุ่ม
เป็นไปได้ไหมครับว่าเพราะเขา เลิกเรียนก็ต้องเรียนพิเศษไม่เคยนั่ง คิดว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้ทำหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ทำให้ ไม่รู้ตัวเองต้องอะไรเพราะมัวแต่ทำตาม
ครับ
ล่องของที่
ครับ
โลกกำหนดหรือที่สังคมไทยกำหนดมันก็เลยไม่มีเวลาที่ได้มานั่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า
ครับครับ
reflect คือมองกลับมา
ครับ
แล้วคิดว่านะวันนี้เอ๊ะชีวิตเกิดมาทำไม อย่างเงี้ยไม่เคยคิด
ครับ
เอ๊ะทำไม คนนั้นเขาถึงได้เก่งเรื่องนั้นจัง
ครับ
มันเริ่มได้ยังไงคือไม่มีเวลาคิดสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอาจารย์เรียนปริญญาตรี3สาขาเลยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับออกแบบด้วย
ครับ สถาปัตยกรรม บริหารการก่อสร้าง
ครับ
แล้วก็ตกแต่งภายในครับ
ครับทำไมถึงเยอะขนาดนั้นครับเรียนมากมาย
คือผมด้วยความที่เรา อยากที่จะอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วไม่พร้อมที่จะกลับเมืองไทยไม่เคยคิด
ครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะออกไปในโลกของการ ในโลกธุรกิจหรือโลกของมืออาชีพเนี่ย เราต้องไปแข่งคนอีกเยอะแยะไปหมด ถ้าเรารู้ตั้งแต่ภายในทั้งบริหารแล้วก็ ภายนอกด้วยเนี่ยรวมหมดเนี่ยเราน่าที่จะเป็นคนที่เข้าใจภาพรวมได้ดีกว่าคนอื่นแล้วโอกาสที่เราจะได้งานในบริบทที่ยากมาก
ครับ
มันน่าจะดีขึ้น ก็เลยเรียนไปแล้วมันใกล้เคียงกันมากนะครับออกแบบเสร็จบริหารตีราคาตึกยังไงผมตีเนี่ยการแบบ
ครับครับ นะครับ
quantity surveying ทำยังไงภายในทำยังไงเพราะฉะนั้นเวลาผมไปสมัครงานเนี่ยเขาสามารถใช้ผมได้ในหลายๆ position โอกาสที่ผมจะได้งานก็สูงขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็จริงคือช่วงที่คนหางานไม่ได้เนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาในการหางาน
ก็อยากให้อาจารย์สิงห์ฝากถึงน้องๆนะครับว่าถ้าน้องๆที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายจนถึงกระทั่งอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับอาจารย์สิงห์มีข้อแนะนำให้น้องๆตักตวงในช่วงชีวิตเหล่านี้ไหมครับ
คือช่วงวัยเด็กนะมัธยม
วัยนี้
อุดมศึกษาช่วงนี้ผมว่าดีมาก
ครับ
คือตอนนี้เป็นช่วงที่ประเทศไทยจะเปิดเป็นส่วนหนึ่งของ Asian Economic Community คือ AEC
อืม อืม
จะเปิดหมดมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ลาวเขมรเวียดนาม
ครับ10ประเทศ
เป็นประเทศที่จะเป็นเหมือนหนึ่งเหมือน
ครับ
EU
ครับ
เขาจะต้องทำอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้ prep เตรียมตัวเองว่า
ครับ
อะไรที่มีโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆไปเลยไปทำให้คุ้นกับการอยู่กับสังคมที่เป็นหลาย เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ทำบ่อยๆทำโครงการเพื่อเราเข้าใจโลก
อืม ครับ
ได้เร็วนะครับแล้วเด็กเนี่ยปรับตัวง่าย
ครับ
สองเรียนภาษาอังกฤษอย่าหลับ
ครับ
นะอย่าแบบโอ้ไม่สนใจเดี๋ยวมันไม่ทันใครเขาตอนนี้ผมว่าเด็กรุ่นใหม่หลายคนพ่อแม่เนี่ยส่งไปเรียนภาษาจีนส่งไปเรียนภาษาอังกฤษไปซัมเมอร์ที่ไหนกันต่างๆรีบตักตวง
ครับ ครับ
ในเมืองไทยถ้ามีวิชานี้อย่าเพิ่งเบื่อต้องใช้แน่ๆ
ครับภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน
ภายใน 3-4 ปีนี้ต้องใช้แน่ๆ
อืม
สิ่งเหล่านี้ผมว่าเป็น trick อย่างหนึ่งทำให้เราไม่ทะเลถลายโดยที่บอกโอ้ไม่รู้ต่อไปจะเป็นอะไรผมมองไกลเกิน
ครับ
มองใกล้ๆเขาบอกว่าปีหน้าจะเป็นอะไรถ้าแค่มองนะครับว่าอยากจะจบปั๊บเนี่ยมีธุรกิจผมต้องมองแบบนี้
ครับ ครับ
มีธุรกิจ เล็กๆของตัวเองผมว่าวิธีการเรียนของเขาจะเปลี่ยนไปทันที
ครับก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับสำหรับน้องๆก็ดีนะครับแล้วก็สำหรับ ผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะผู้ใหญ่ก็เจอปัญหาเหมือนกันครับ
ครับ
วันนี้เราก็สนุกมากเลยนะครับที่ได้มาเจออาจารย์สิงห์นะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์สิงห์อินทรชูโตด้วยนะครับขอบคุณครับและผมและอาจารย์สิงห์ก็ขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
น้องๆก็คงจะได้ทราบถึงหลักในการดำเนินชีวิตของดร.สิงห์กันไปแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะต้องผ่านกับอุปสรรคอะไรมามากมาย และถ้าน้องๆคนไหนอยากจะเก่งแบบดร.สิงห์นะคะ ก็จะต้องมีความมุ่งมั่นและคิดอย่างแตกต่างค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงเด็กมีแนวค่ะ เราได้พาไปทำความรู้จักกับโครงการอบรมพัฒนาการผลิตงานสื่อคุณธรรมกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาไปดูกันว่าในการเข้าฝึกอบรมในแต่ละวันเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเด็กมีแนว
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยยศอำเภอแลนะครับ อยู่อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย อยู่โรงเรียนมัจจตี ผมชื่อเล่นชื่ออ้นนะครับ
นางสาวพรวีพจนปกรณ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเต้นะคะ เรียนอยู่ที่สตรีวิทยา 2 กรุงเทพค่ะ อยู่ชั้นม.4 แล้วค่ะ การเข้าร่วมโครงการนี้เราได้รับการอบรมกิจกรรมที่ทางโครงการจัดให้ทุกอย่างมีประโยชน์ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมการเขียนบท ใช้อุปกรณ์ หรือว่าใช้เครื่องตัดต่อเนี่ยให้ประโยชน์กับหนูทุกอย่างค่ะ และสามารถเอาไปใช้ในสิ่งที่งานที่หนูจะสนใจจะทำได้ค่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะทำขึ้นมาเพื่อ ให้ผู้คนได้รู้ว่า พระคุณของแม่ยิ่งใหญ่ขนาดไหน หรือว่า เพื่อ จะทำให้ผู้คน เป็นคนดีในสังคมมากกว่าครับ
กลุ่ม 11 ค่ะ ก็โอเคค่ะ น้องตั้งใจทำงานดี ตอนนี้ถ่ายไป
ถ่ายไปเสร็จซีนแรกแล้ว
เสร็จซีนแรกให้ความร่วมมือดีค่ะ ทุกคนออกความคิดช่วยกันออกความคิดเห็นดี
บทตอนนี้กำลังได้โครงเรื่องแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้แตกช็อตแล้วครับ
ในส่วนของการแข่งขันและก็ได้รับรางวัลนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยธีมเดิมนั้นเป็นในเรื่องของการผลิตภาพยนตร์สั้นอย่างเดียว แต่ในปีนี้เนี่ยความสนใจทั้งในส่วนของนักเรียนเองของคุณครู แล้วก็มองประโยชน์ในการนำไปใช้เนี่ยนะครับ จะผลิตผลงานเข้ามาได้ก็คือ 1 ยังเป็นภาพยนตร์สั้นเหมือนเดิมนะครับ ประเด็นที่ 2 นั้นก็จะเป็นสารคดี ประเด็นที่ 3 ก็จะเป็นมิวสิกวิดีโอหลายๆคนนะฮะนักเรียนแล้วก็ผู้ชมเองเยาวชนเขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเพลง รวมไปจนถึงละครสั้น
การผลิตสื่อความดี คือการผลิตสิ่งที่เอาไปเผยแพร่ต่อสายตาคนอื่น เป็นสิ่งที่ สร้างจิตสำนึกให้กับผู้คนให้ทำความดี สนับสนุนการทำความดีค่ะ
สามารถสื่อสารให้ประชาชนที่สนใจเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่อะไรทั่วๆไปนี่เขาสามารถรับรู้ได้ว่า ตอนนี้เราควรจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะทำในตอนนี้ค่ะแบบ เหมือนกระตุ้นจิตสำนึกที่เหมือนเราไม่ได้นึกถึงไม่ได้คาดคิดถึง
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเนี่ยได้แสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่ แล้วก็น้องๆเนี่ยยังได้ปฏิบัติงานจริงอีกด้วยค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีมาให้ได้ติดตามชมกันต่อ ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
หลายคนคงเคยมีคำถาม เพราะอะไรเราถึงแบ่งปัน เพราะเราอยากให้ความช่วยเหลือ เพราะคำพูดคมๆ เพราะความคิดดีๆ เพราะเรื่องราวสนุกๆ หรืออาจเพราะ ความประทับใจ มีหลายเหตุผลที่ทำให้เราแบ่งปัน มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ต่อจากเมื่อวานในช่วงทัศนศึกษาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะดูการเรียนการสอนของสาขาวิชา interior กันต่อค่ะ ว่าสาขาวิชานี้เนี่ยเขาจะต้องเรียนอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ กับช่วงทัศนศึกษา
ช่วงทัศนศึกษา
ค่ะแล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้อาจารย์เลือกที่จะสอนสาขานี้คะ
คือแรงบันดาลใจน่าจะต้องตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับเราก็ มีความรู้สึกว่าเห็นผลงานของ รุ่นพี่ๆหรือนักศึกษาหรือดีไซเนอร์ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยปกติว่าคือเขาทำอะไรออกมารู้สึก มันทำแล้วเราได้เอาไปใช้กับงานจริงๆคือเราได้เข้าไปสัมผัสในบรรยากาศนั้นจริงนะครับและเป็นการช่วยแก้ปัญหา ในบางส่วนซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้ทางด้านออกแบบภายในเลยเนี่ยบางทีมันไม่มีการแก้ปัญหาการอยู่อาศัยของคนเมื่อยุคก่อนสมัยที่อาจารย์เริ่มคิดที่จะเรียนตอนนั้นมันเหมือนกับยังไม่มีวิชาพวกนี้มากเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับคนเรียนคือเหมือนกับแทบจะเคยอยู่ยังไงแล้วก็เคยชินกับยังไงก็อยู่ตามนั้นนะครับอันนี้ปัญหาการอยู่แบบแออัดคับแคบหรือการใช้แบบผิดวัตถุประสงค์นะครับใช้
อื ม
งานในเฟอร์นิเจอร์ใช้งานห้องหรือใช้งานพื้นที่อะไรเนี่ยซึ่งไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควร นะครับพออาจารย์เห็นอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกประทับใจกับผลงานของดีไซเนอร์เก่าๆหรือรุ่นพี่ที่เขาทำอยู่ก็อยากจะ มีความรู้สึกอยากมีส่วนร่วมตรงนั้นนะครับว่า
ค่ะ
จะเข้ามายังไงจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ก็เลยเลือกเรียนทางด้านสายวิชาการออกแบบภายใน นะครับที่มหาลัยศิลปากรนะครับ ก็ใช้เวลาเรียนอยู่ประมาณ4 ปีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นำเอาวิชาความรู้มาทำงานจริงนะครับเราก็ทำงานจริงในออฟฟิศอยู่ประมาณก็20 กว่าปีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้ามา
ค่ะ
ช่วยสอนก็ได้นำเอาความรู้ประสบการณ์จากการทำงานจริงนะครับการได้ไปคุยกับลูกค้าแก้ปัญหาให้ลูกค้านั่นนะ เอาตรงนั้นมาช่วยสอนให้เด็กนะครับคือเด็กเราเรียกว่าจบออกไปก็สามารถเข้าไปประกอบวิชาชีพได้ทันทีครับของเรา
ในการเรียนอย่างเงี้ยศิลปะมีตัวเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
คือต้องบอกก่อนว่าต้องมีพื้นฐานบ้างแต่ว่าถ้าเป็นในสาขาออกแบบภายในเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นพื้นฐานอ่ะก็ต้องมีบ้างแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากก็
วาดรูปมันก็สำคัญในระดับหนึ่งแต่ผมว่าความคิดสร้างสรรค์สำคัญกว่าครับ ก็ต้องดูงานของ คนอื่นดูงานของรุ่นพี่ดูงานของศิลปินเยอะๆครับ
ค่ะ
ถึงจะมีความคิดเป็นของตัวเอง
และอยากจะให้ฝากถึงน้องๆที่สนใจที่จะเรียนสาขานี้หน่อยค่ะ
ก็ถ้าอยากเรียนสาขานี้ก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆถ้าอยากเก่งครับแล้วก็ต้องถ้ามีเวลาก็ต้องไปติว
ค่ะ
อะไร ติวบ้าง
ให้ฝากถึงน้องๆที่เขาสนใจว่าจะเรียนสาขาเนี้ยเรามีการเตรียมตัวยังไง
ก็อยากจะฝากบอกน้องๆนะคะว่าก่อนที่จะเข้ามาเรียนที่สาขาออกแบบภายในก็อยากจะให้ เตรียมความพร้อมทางด้านศิลปะก็เป็นพื้นฐานทางด้านศิลปะไม่ต้องมากก็ได้แล้วก็เตรียมความขยัน เพราะว่าเรียนสาขานี้เรียนหนักมากค่ะแล้วก็อาศัยความขยันแล้วก็ใจรักล้วนๆเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณน้องแหม่มมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วจบมามีอาชีพอะไรรองรับบ้างคะ
อ๋ออันนี้แน่นอนครับมีอาชีพแล้วก็เป็นอาชีพที่กำลังได้รับความนิยม
ค่ะ
นะครับวิชาชีพก็คือการออกแบบภายในแต่นี่ในการเรียนการสอนเราจริงๆเนี่ยเราสอนแบบบูรณาการนะครับน้องคือเราอยากให้เด็กเรียนรู้ได้หลายๆช่องทางนะครับความรู้ความสามารถหรืองานออกแบบดีไซน์ก็เป็น
ค่ะ
ดีไซน์ซึ่งไม่ใช่ออกแบบภายในอย่างเดียวในขณะที่เด็กเรียนเด็กก็จะไปเรียนรู้เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มาใช้ในการตกแต่ง นะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
เอามาใช้กับงาน ในงานที่ใช้ประโยชน์ภายในบ้านหรือภายในออฟฟิศอะไรอย่างนี้ด้วย อาชีพจริงๆที่เด็กจบไปนะฮะโดยปกติก็จะเป็นในทางด้านออกแบบภายใน designer interior designer ซึ่งตอนนี้ในความต้องการของตลาดข้างนอกก็ค่อนข้างจะสูงนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจในช่วงหลังเนี่ยฟื้นตัวขึ้นเศรษฐกิจดีนะครับมีงานออกมาเยอะและในขณะเดียวกันเด็กเราก็มีความรู้ความสามารถในการออกแบบเขาเรียกว่า interior design เป็น interior product อย่างเช่นโคมไฟนะครับเก้าอี้ลอยตัวบ้างหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็น accessory ในการตกแต่งทุกอย่างเด็กเราสามารถทำได้
ค่ะอยากจะให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่สนใจที่จะเรียนสาขานี้นะคะ
ได้ครับคือทางคณะศิลปะและการออกแบบสาขาออกแบบภายในเราเองนะครับก็อยากจะสนับสนุนนะครับและให้โอกาสนักศึกษาทุกคนนะครับที่ตั้งใจหรือมีความชอบอยากจะเรียนทางด้านนี้นะครับคือนักศึกษาไม่จำเป็นต้องมีฝีมือที่เก่งมากจริงๆแต่ขอให้มีความตั้งใจและมีความรักในสายวิชาชีพนี้จริงๆที่อยากจะเรียนนะครับเราจะให้โอกาสกับทุกคนเข้ามาฝึกมือเพราะเรามี
ค่ะ
บุคลากรทางด้านอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญหลายๆท่านที่จะมาช่วยกันอยู่แล้วนะครับอันนี้โอกาส
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิชัยเล็กอุทัยมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆน้องๆคงจะได้แรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมล่ะและสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วกลับมาพบกับหญิงใหม่ในคราวหน้านะคะแต่ตอนนี้ไปพบกับพี่ฟางในสตูกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
และสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจที่จะเรียนในสาขาวิชานี้นะคะน้องๆ ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยล่ะค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่จะเรียนในสาขาวิชานี้ก็คือน้องๆ จะต้องมีพื้นฐานศิลปะอย่างดีเลยล่ะค่ะและสำหรับช่วงนี้ค่ะทางรายการก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจอยากจะสัมผัสกับอาชีพที่ชอบด้วยตัวเองสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้ค่ะหรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะอย่าลืมนะคะว่ามีกิจกรรมดีๆอีกมากมายรอให้น้องๆค้นพบอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ร่วมตอบคำถามเพื่อรับของที่ระลึกหลังจบรายการได้ที่เบอร์ 0811372303 หรือ www.facebook.com/ห้องแนะแนว.tv ครับ
ใครไม่ร้องก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมองเตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
เรียนรู้ในห้องแคบ
หรือในโลกกว้าง
เก่งที่สุด
หรือช่วยชีวิตมากที่สุด
ตามกระแสโลก
หรือสร้างตัวตนบนเวทีโลก
ได้รับมากที่สุด
หรือให้มากที่สุด
คิดเหมือนคนอื่น หรือคิดเพื่อคนอื่น
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
ใครไม่ลองก็คงไม่รู้อย่ามัวแต่นั่งมอง เตรียมสมุดปากกาทำใจไว้ให้พร้อมเช็ค step 1 2มาที่ห้องแนะแนว
ในช่วงพบที่ปรึกษาค่ะน้องๆสามารถส่งคำถามกันเข้ามาได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวนะคะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ bnetthailand.com ก็ได้ค่ะ โดยจะมีพี่ปิ๊กดร.อรรถวิทย์อุไรรัตน์เป็นผู้ตอบข้อสงสัยให้กับน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะจะมีคำถามอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงพบที่ปรึกษา
สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาพบที่ปรึกษานะครับคำถามวันนี้ได้แก่การสื่อสารการกีฬาของคณะนิเทศศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าในวงการกีฬาของประเทศไทยนี้ก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับส่วนการสื่อสารการกีฬาของนิเทศศาสตร์นี่เรียนเกี่ยวกับอะไรก็คือเรียนเกี่ยวกับทักษะทางด้านการเป็นนักข่าวทางด้านกีฬานะครับหรือเขียนวารสารเอกสารทางด้านกีฬานะครับรวมถึงการไปสัมภาษณ์สื่อสารทางด้านกีฬาด้วยนะครับอีกทักษะหนึ่งที่ทางคณะนิเทศศาสตร์ต้องการจะสอนในสาขานี้ก็คือว่าทักษะการบริหารจัดการทางด้านกีฬานะครับยกตัวอย่างเช่น คนที่เรียนจบสาขานี้ก็สามารถมีความสามารถในการบริหารจัดการการทำการตลาดที่เกี่ยวกับกีฬาได้นะครับหรืออาจจะเป็น เปิดธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับกีฬาเช่น fitness center อะไรเงี้ยเป็นต้นเวลาในช่วงนี้ได้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
และสำหรับคำถามประจำสัปดาห์ค่ะ โครงการอบรมผลิตงานสื่อคุณธรรมจัดขึ้นที่ใด น้องๆสามารถส่งคำตอบมาร่วมสนุกชิงของรางวัลได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนี้นะคะ หรือจะเป็นทาง Facebook ของรายการห้องแนะแนวก็ได้ค่ะ และทางรายการจะส่งของรางวัลไปให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook ของรายการห้องแนะแนวนะคะ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ midnetthailand.com ก็ได้ค่ะ วันนี้ค่ะรายการห้องแนะแนวก็ได้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ได้ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้บ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงทางช่อง TNN 2 ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตที่เอื้อเฟื้อสถานที่อุปกรณ์ในการถ่ายทำค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกับ animator ไทยฝีมือดี ที่โลดแล่นไกลไปสู่ระดับโลก ไปรู้จักกับพี่เคโกะกันในช่วงเปิดแฟ้มรุ่นพี่ แล้วในช่วงที่ 2 ไปชมกันต่อกับโครงการดีๆสำหรับน้องๆและเยาวชน กับโครงการอบรมสื่อคุณธรรม ติดตามกันในช่วงเด็กมีแนว ต่อด้วยช่วงทัศนศึกษา เราจะพาไปดูขั้นตอนการผลิตภาพยนตร์แอนิเมชันกันที่บริษัทลิปสตูดิโอผู้ที่ผลิตแอนิเมชันชื่อดังหลายเรื่อง ติดตามชมได้สัปดาห์หน้าครับ